ตอบโจทย์ทุกกิจกรรมครอบครัว ล็อกหรือปลดล็อกรถผ่านแอป Ford Pass พร้อมเบาะหลังพับ 180 องศา Ford Ranger XLT Generation ใหม่ กล้าทำสิ่งใหม่ให้ไกลกว่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องฟอร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องก็อยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ ซึ่งเป็นโชว์รูมที่มียอดขายอันดับ1ถึง6ปีซ้อนกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้นะคะสำหรับทุกคนที่รอคอยนะคะ รุ่น Next Gen Ranger นะคะของรุ่น XLT ตัวด้านหลังของน้องนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 889,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ส่วนเครื่องนะคะเขาให้ถึง 2.0 เทอร์โบนะคะ ตัวนี้จะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะ 170 แรงม้านะคะ 405 นิวตันเมตรนะคะ เรามาชมกันเลยนะคะว่าน้องแต่งอะไรมีอะไรเพิ่มเติมจากตัวเก่านะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาทุกคนไปชมกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาทุกคนนะคะ ดูชุดแต่งรอบคันของ Next Gen Ranger XLT ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาอยู่ที่ 889,000 บาทนะคะ นี่เลยนะคะ ที่ใครยังไม่เห็นชุดแต่งคันนี้เป็นคันแรกเลยนะคะ ที่น้องแต่งออกมานะคะ เปลี่ยนกระจังหน้าตัวนี้นะคะ เป็นกระจังหน้าสีดำ FORD นะคะ ปกติกระจังหน้าตัวนี้จากเดิมๆจากโรงงานฟอร์ดนะคะ จะเป็นโครเมียมนะคะ ขีดโครเมียมตรงนี้เลยนะคะ แต่อันนี้เรานะคะได้ทำการเปลี่ยนแปลงกระจังหน้านะคะ เดี๋ยวให้ดูงานใกล้ๆเลยนะคะ ว่าลูกค้าชอบกันไหมประมาณนี้นะคะ นี่แบบนี้เลย เราก็ยังคงเดิมนะคะ ไฟจุด3จุดยังอยู่เหมือนเดิมนะ ก็จะเป็นแบบว่าตะแกรงรังผึ้งแบบ ตะข่ายแบบใหญ่ๆอยู่นะ แบบนี้เลยนะคะ ส่วนไฟตัว C นะคะของเรานะคะ ที่ครอบไฟหน้าของเราก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยน้องจะให้ดูเลยนี่ แบบนี้เลยนะคะ ยังคงนะคะ รุ่นไว้อยู่นะ Ranger ตรงนี้เลยนะคะ ที่อื่นยังไม่มีนะครอบไฟหน้าแต่ว่าที่โชว์รูมของเรามีกันแล้วนะ XLT นะคะ ก็จะมาพร้อมกับห่วงด้านล่างให้ด้วยนะ ตรงนี้ตะขอนะคะ แล้วเราก็ใส่แม็กล้อโตๆแบบนี้เลยนะคะแม็กขอบ 20 นะ ตัวนี้นะคะได้ทำการยกขึ้นนะคะ 2 นิ้วนะคะ แล้วก็ใส่แม็ก ขอบ 20 ไปนะคะ ซุ้มล้อเรายังจะไม่เปลี่ยนนะคะ ยังคงเดิมจากโรงงานฟอร์ดอยู่นะคะ ครอบแก้มของเรานะคะ เปลี่ยนจากตัวเดิมนะ ตัวนี้จะเป็นเทอร์โบนะคะ ไฟเลี้ยวตรงกระจกนะคะ ออกแบบได้มาสวยงามมากเลยนะคะ ดูหรูขึ้นจากตัวเดิมมากๆเลย ส่วนบันไดข้างนะคะ นี่ ทรงคือ แบบว่าเท่มากๆเลยนะคะ แบบนี้เลย ส่วนเบ้ารองนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีตัวเดียวกันกับสีรถนะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ จากตัวเดิม XLT นะคะ จะเป็นสีดำเงานะคะ เดี๋ยวให้ชมด้านหลังนะคะ เต็มคันล้อรถนะคะ เราเอา ยังไม่เอาลงนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งไปเปลี่ยนแม็กยางมาเนาะ ตัวนี้ก็จะมาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้แถมมาให้นะคะ ที่ครอบกระบะนะคะ เพื่อไม่ให้เวลาเราขน สัมภาระจะได้ไม่ต้องขีดข่วนกับสีตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะคะ ว่าแตกต่างจากตัวเดิมยังไงนะคะ คือด้านข้างของเขานะคะ ก็ดูกว้างขึ้นนะคะ ดู รูปทรงคือสวยมากทุกคน <laughs> แล้วก็อีกอย่างนะคะที่เพิ่มมานะคะ คือบันไดข้างกระบะนะคะ แบบน่ารักมากนะคะ ตรงนี้นะคะ เราไม่ต้องไปปีนล้อกันแล้วนะคะ คือเหยียบตรงนี้ได้เลยนะคะ เวลาเอาของเนาะ ส่วนกันชนด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีตัวเดียวกันกับสีรถนะคะ ก็จะมาพร้อมกับสีน้ำเงินนะคะ ถ้าตัวรถสีขาวกันชนตรงนี้ก็สีขาวนะ XLT ไม่พอนะคะ รุ่นนี้ก็มีกล้องมาให้ด้วยนะคะ กล้องหลังใต้โลโก้ Ford ของเราเลย เหมือนแต่งใส่มาจากโรงงานเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ไฟท้ายของเราก็เปลี่ยนแล้วนะ นี่ เซ็นเซอร์มีให้เหมือนเดิม เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปดูภายในนะคะว่า เป็นยังไงนะคะสำหรับ XLT เกียร์ธรรมดานะคะ ดูจากด้านข้างประตูเลยนะคะ กระจกของเรานะคะ จะเป็นอัตโนมัติทั้ง4ด้านเลย 4บานเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ที่พับกระจกก็ไฟฟ้าที่ปรับก็ไฟฟ้าเช่นกันนะคะ แล้วก็ที่เปิดนะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เปิดง่ายมาก ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วเนาะ <laughs> แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะ ไฟของเราก็จะอยู่ ปรับตำแหน่งใหม่เนาะมาอยู่ตรงนี้นะคะ ช่องแอร์คือ สรูมากนะคะ เดี๋ยวน้องจะสตาร์ทรถให้ดูนะ อันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ของเรานะคะ XLT นะคะ เป็น Push Start นะคะ หน้าจอคือสวยมาก สวยมากๆเลย ขอเปิดแอร์หน่อยนะ นี่เลยนะคะ แอร์ของเรานะคะ XLT นะคะ มีแบบแยกซ้ายขวาแล้วนะ แล้วก็หน้าจอขนาด 10.1 นิ้วนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เปิดเบาไปหน่อยนะคะ เราสามารถปรับได้ทั้งหน้าจอแล้วก็แบบเมนนวลตรงนี้นะคะ ภายในคอนโซลไม่คิดว่าจะเป็นรถกระบะใช่ไหมคะ คือหรูมาก ดูดีมากเลยค่ะ แล้วก็อันนี้เนาะกุญแจของเรานะคะ จะเป็นกุญแจแบบรีโมทนะคะ ส่วน XLT ค่ะ ก็มาพร้อมกับ ที่ชาร์จ wireless charge นะคะ ตัวนี้ แล้วก็มาพร้อมช่องนะคะให้แบบ Type C แล้วก็ USB ด้วยนะ รูปร่างเกียร์เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เปลี่ยนจากตัวเดิม XLT เนาะ ระบบสั่งระบบตรงนี้เลยนะคะ จะให้ดูภายในนะคะ ลืมแจ้งนะคะของเรา XLT ตัวใหม่นะคะ จะเป็นแบบเบาะผ้าแบบพรีเมียมนะคะ ช่องใส่แก้วก็เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ได้กว้างขึ้นมากเลยลึกด้วย สบายนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ มาพร้อมกับที่เปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ ตรงนี้ก็สามารถเชื่อมกับ Ford Pass ได้เหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวน้องจะไปฝากคลิปกันด้านหน้าเลยนะคะ ว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะ กันบ้างคะน้องก็พาทุกคนนะคะ ชมเจ้าตัว XLT คันสีน้ำเงินไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Next Gen ของเรานะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าทุกคนนะคะ สนใจอยากจับจองเป็นเจ้าของนะคะ ก็สามารถติดต่อน้องมาได้เลยนะ เดี๋ยวน้องจะฝากเบอร์โทร LINE ID ไว้ด้านล่างกันเลยนะคะ ส่วนโปรโมชั่นนะคะ เดี๋ยวน้องจะแจ้ง กับลูกค้าที่โทรมาสอบถามน้องนะคะ ว่ามีโปรโมชั่นอะไรนะคะ ส่วนเรื่องจองนะคะของเรานะคะจะจองออนไลน์นะคะ จะผ่านบริษัทเท่านั้นนะคะ ไม่ผ่านเซลล์นะคะ ตรงนี้จะการันตีความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้า 100% กันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ